PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ 5 อันดับการซื้อนักเตะแพงที่สุดของยูเวนตุส อันดับที่ 5 ดูซานวลาโฮวิช 70 ล้านยูโร ดูซานวลาโฮวิชย้ายมาค้าแข้งในอิตาลีครั้งแรกเมื่อปี 2018 โดยในตอนนั้นย้ายจากปาติซานเบลเกรดสโมสรในเซอร์เบีย มาร่วมทีมฟิออเรนติน่า ในช่วง 2 ฤดูกาลแรกของวลาโฮวิชกับฟิออเรนติน่า เจ้าตัวยังทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ เมื่อยิงได้เพียงแค่ 8 ลูกใน 2 ฤดูกาลดังกล่าว แต่เมื่อเข้าสู่ฤดูกาลที่ 3 วลาโฮวิชจะระเบิดฟอร์มออกมาได้สำเร็จ เมื่อยิงไป 21 ประตูจาก 40 เกมในทุกรายการ พร้อมซิลรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของเซเรียอาก่อนที่ซีซั่น 2021 ถึง 2022 ซึ่งถือเป็นซีซั่นสุดท้ายที่อยู่ค้าแข่งกับฟิออเรนติน่า ดูซานวลาโฮวิชก็ยังทำผลงานส่วนตัวได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะเพียงแค่ครึ่งซีซั่น หัวหอกทีมชาติเซอร์เบีย ซัดไปแล้ว 20 ลูกจาก 24 เกมในทุกรายการ นั่นจึงทำให้ในตลาดเดือนมกราคม 2022 ยูเวนตุสจะยอมจ่ายเงินกว่า 70 ล้านยูโร พร้อม add-on อีก 10 ล้านยูโร เพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวดูซานวลาโฮวิชในวัย 22 ปีมาร่วมทัพ ส่วนผลงานกับทีมม้าลาย ในตอนนี้วลาโฮวิชอยู่ค้าแข่งกับยูเวนตุสเข้าฤดูกาลที่ 3 ยิงไป 35 ประตูจาก 86 เกมที่ลงสนาม แต่ยังไม่ได้คว้าแชมป์ใดๆร่วมกับทีมม้าลาย อันดับที่ 4 อาตูเมโล 72 ล้านยูโร อาตูเมโล คือมิดฟิลด์ชาวบราซิล ที่ย้ายมาค้าแข้งในยุโรปครั้งแรกเมื่อปี 2018 โดยในตอนนั้นย้ายจากเกมิโอ สโมสรในบราซิล มาร่วมทีมบาร์เซโลนาในสเปน โดยค่าตัว 31 ล้านยูโร ซึ่งก่อนที่จะมาร่วมทีมบาร์เซโลนา อาตูเมโล ก็เพิ่งพาเกมิโอคว้าแชมป์ถ้วยใบใหญ่ของอเมริกาใต้ อย่างโคปาลิเบอร์ตาโดเลสมาครองได้สำเร็จเมื่อปี 2017 อาตูเมโลเริ่มต้นฤดูกาลแรกกับบาร์เซโลนาโดยการลงเล่นไป 44 เกม พร้อมช่วยให้สโมสร จบซีซั่นด้วยการคว้าแชมป์สเปนิชซูเปอร์คัพและแชมป์ลาลิก้าสเปนได้สำเร็จเมื่อซีซั่น 2018 ถึง 2019 แต่อย่างไรก็ตาม อาตูเมโล อยู่ค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูเพียงแค่ 2 ฤดูกาล ได้ลงสนามไป 72 เกม ยิงไป 4 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ ก่อนที่ในตลาดซัมเมอร์ 2020 ยูเวนตุสกับบาร์เซโลนาได้ตกลงเจรจา ซื้อขายแลกเปลี่ยนตัวนักเตะกัน โดยทางยูเวนตุสจะจ่ายเงินสูงถึง 72 ล้านยูโรไปให้กับบาร์เซโลนาเพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวอาตูเมโลในวัย 23 ปีมาร่วมทัพ ส่วนบาร์เซโลนาก็จะจ่ายเงิน 60 ล้านยูโรไปให้กับยูเวนตุสเพื่อคว้าตัวมิราเลมปานิชกองกลางชาวบอสเนียวัย 30 ปี มาค้าแข้งในถิ่นคัมป์นู น่าเสียดายที่อาตูเมโลมีผลงานไม่ดีสักเท่าไหร่ในช่วงที่อยู่กับทีมม้าลาย บวกกับเจ้าตัวยังมีอาการบาดเจ็บมาเล่นงานทำให้ไม่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสลงเล่นให้กับทีมม้าลายเพียงแค่ 2 ฤดูกาลแรก ส่วน 2 ฤดูกาลหลังสุดยูเวนตุสได้ส่งตัวอาตูไปค้าแข่งกับลิเวอร์พูลและฟิออเรนติน่าด้วยสัญญายืมตัว และทีมม่วงมหากาพย์ก็มีออปชั่นซื้อขาดในราคาเพียง 20 ล้านยูโร หากว่าต้องการเซ็นสัญญาคว้าตัวอาตูเมโลมาร่วมทัพแบบถาวร อันดับที่ 3 มัทไทเดอลิก 75 ล้านยูโร มัทไทเดอลิกคือกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ และถือเป็นหนึ่งในผลผลิตจากอะคาเดมี่ของอาแจ็กซ์ซึ่งถือเป็นสโมสรที่ผลิตนักเตะดาวรุ่งมากมายให้กับวงการฟุตบอล มัทไทเดอลิกเติบโตได้อย่างรวดเร็วในเส้นทางนักฟุตบอล พออายุเพียงแค่ 17 ปี ก็สามารถขึ้นมาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ได้แล้ว นอกจากนี้ในวัย 17 ปี เดอลิกก็ได้สร้างสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่ นับตั้งแต่ปี 1931 สำหรับมัทไทเดอลิกได้ลงเล่นให้กับชุดใหญ่ของอาแจก 3 ฤดูกาล ลงสนามไปกว่า 117 เกม พร้อมพาทีมคว้าดับเบิลแชมป์เมื่อซีซั่น 2018 ถึง 2019 ซึ่งด้วยฟอร์มมันโดดเด่นกับอาแจกจึงไม่แปลกใจที่ชื่อของเดอลิกจะตกเป็นเป้าหมายของบรรดาทีมใหญ่ในยุโรป สุดท้ายแล้วในตลาดซัมเมอร์ 2019 จะเป็นทางยูเวนตุสยักษ์ใหญ่จากอิตาลี ที่ยอมจ่ายเงินสูงถึง 75 ล้านยูโร พร้อม add-on อีก 10.5 ล้านยูโร เพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวมัทไทเดอลิกในวัยเพียง 19 ปีมาร่วมทัพ ส่วนผลงานกับทีมม้าลาย เดอลิกอยู่ค้าแข่งกับยูเวนตุส 3 ฤดูกาล ลงสนามไป 117 เกม ช่วยให้สโมสรคว้าแชมป์เซเรียอา แชมป์โคปาอิตาเลีย และแชมป์ซูเปอร์โคปาอิตาเลียนาได้สำเร็จ อันดับที่ 2 กอนซาโล อิควาอิน 90 ล้านยูโร กอนซาโล อิควาอิน คือกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินา ที่เริ่มต้นอาชีพนักเตะมาจากการเป็นผู้เล่นเยาวชนของลิเวอร์เพลตและอยู่กับสโมสรมาตั้งแต่ปี 1997 โดยอิควาอินได้ขึ้นมาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์เพลตครั้งแรกเมื่อปี 2005 แต่ก็อยู่ค้าแข้งได้ไม่นาน เพราะในปี 2007 อิควาอินในวัย 19 ปี จะเก็บกระเป๋าและย้ายมาค้าแข้งในยุโรปกับเรอัลมาดริด กอนซาโล อิควาอิน อยู่ค้าแข้งในสเปนกับทีมราชันชุดขาวนานกว่า 6 ฤดูกาลครึ่ง ยิงกระจายไป 121 ประตู จากการลงเล่น 264 เกม ช่วยให้เรอัลมาดริดคว้าแชมป์โกปาเดเล แชมป์สเปนิชซูเปอร์คัพ และแชมป์ลาลิก้าสเปน 3 สมัย ก่อนที่ในตลาดซัมเมอร์ 2013 กอนซาโล อิควาอิน จะตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งในอิตาลีกับนาโปลี โดยค่าตัวกว่า 40 ล้านยูโร ซึ่งการมาค้าแข่งกับนาโปลีถือเป็นการตัดสินใจที่ดีของอิกวาอิน เมื่อเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น และระเบิดฟอร์มด้วยการยิงประตูกระจาย โดยเฉพาะซีซั่น 2015 ถึง 2016 ที่ยิงไปมากถึง 36 ประตูจาก 35 เกมในซีเรียอาจบซีซั่นด้วยการเป็นดาวซัลโวของลีกอิตาลี และเกือบช่วยให้นาโปลีคว้าแชมป์ซีเรียมาครองสำหรับกอนซาโล อิกวาอิน ยิงไป 91 ประตูจาก 146 เกมที่ลงเล่นในช่วงเวลา 3 ฤดูกาลกับนาโปลี ก่อนที่ในตลาดซัมเมอร์ 2016 ยูเวนตุส สโมสรคู่แข่งร่วมลีกของนาโปลี จะทุ่มเงินสูงถึง 90 ล้านยูโร เป็นสถิติของสโมสรในเวลานั้น เพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวกอนซาโล อิกวาอิน มาสวมชุดทีมม้าลายส่วนผลงานกับยูเวนตุส อิกวาอินมีสัญญาอยู่กับทีม 5 ปี และมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในช่วง 2 ฤดูกาลแรก โดยเฉพาะซีซั่น 2016 ถึง 2017 ที่ยิงไป 32 ประตูจาก 55 เกม และช่วยให้ยูเวนตุสคว้าดับเบิลแชมป์ในซีซั่นดังกล่าว ส่วนซีซั่นที่ 3 อิกวาอินไม่ได้ลงเล่นให้กับยูเวนตุส หลังถูกปล่อยให้เชลซี และเอซีมิลานยืมตัวไปใช้งานก่อนที่ซีซั่น 2019 ถึง 2020 ซีซั่นสุดท้ายที่ค้าแข่งกับยูเวนตุส อิกวาอินก็มีฟอร์มที่ตกลงไปมาก เมื่อยิงได้เพียงแค่ 8 ประตูในซีเรียอา และเมื่อจบซีซั่นดังกล่าว กอนซาโล อิกวาอิน จะย้ายไปค้าแข่งในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์กับอินเตอร์ไมอามี่ หลังถูกยูเวนตุสขอเจรจายกเลิกสัญญา อันดับที่ 1 คริสเตียโน โรนัลโด 112 ล้านยูโร คริสเตียโน โรนัลโด เข้าร่วมทีมเยาวชนของสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อตอนอายุเพียง 12 ขวบ ก่อนจะได้ขึ้นมาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของสปอร์ติ้งลิสบอนครั้งแรก เมื่อซีซั่น 2002 ถึง 2003 หรือเมื่อตอนอายุ 17 ปี โดยในซีซั่นดังกล่าว โรนัลโดก็ได้ลงเล่นไปถึง 31 เกมและเมื่อจบซีซั่น เซอร์เล็กเฟอร์กูสัน ผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะให้สโมสรจ่ายเงินกว่า 12.24 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวโรนัลโดในวัย 18 ปีมาร่วมทีม พร้อมกับมอบเสื้อหมายเลข 7 เบอร์ระดับตำนานของสโมสรให้สวมใส่คริสเตียโน โรนัลโดค่อยๆ ปรับตัวเข้ากับฟุตบอลของอังกฤษ แม้ว่าในช่วงแรกเจ้าตัวจะยังมีผลงานไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ในที่สุดโรนัลโดก็สามารถปรับตัวได้สำเร็จก่อนจะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมปีศาจแดง โดยเฉพาะซีซั่น 2007 ถึง 2008 ถือเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดของโรนัลโด หลังยิงกระจายไปถึง 42 ประตูในทุกรายการ ช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนอกจากนี้ตัวของโรนัลโดยังก้าวขึ้นไปคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้เป็นครั้งแรกในอาชีพ กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสอยู่ค้าแข่งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนานถึง 6 ฤดูกาล ยิงไป 118 ประตูจาก 292 เกม ก่อนที่ในตลาดซัมเมอร์ 2009 ยักษ์ใหญ่ในสเปนอย่างเรอัลมาดริดจะยอมจ่ายเงินเป็นสถิติโลกในราคา 80 ล้านปอนด์หรือราวๆ 94 ล้านยูโร เพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวคริสเตียโน โรนัลโดมาร่วมทีมราชันชุดขาวคริสเตียโน โรนัลโดถือเป็นผู้เล่นคนสำคัญในแนวรุกของเรอัลมาดริดพอตลอดช่วงเวลา 9 ฤดูกาลที่อยู่ค้าแข่งกองหน้าชาวโปรตุเกสยิงกระจายไปถึง 450 ประตูจากการลงเล่น 438 เกม เป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสร นอกจากนี้โรนัลโดยังประสบความสำเร็จได้อย่างล้นหลาม และสามารถคว้าแชมป์ได้ครบทุกถ้วยที่ลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดรวมไปถึงการคว้าบัลลงดอร์ได้ถึง 4 สมัย ในช่วงที่อยู่กับทีมราชันชุดขาว ส่วนการย้ายมาร่วมทีมยูเวนตุสเกิดขึ้นในตลาดซัมเมอร์ 2018 หลังกัปตันทีมชาติโปรตุเกสมีความต้องการที่อยากจะย้ายออกจากสโมสรเรอัลมาดริดและหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจอย่างมากก็คือยูเวนตุสทำให้ทีมม้าลายยอมทุ่มเงินสูงถึง 112 ล้านยูโร เป็นสถิติสโมสรและสถิติของลีกอิตาลี เพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวคริสเตียโน โรนัลโดในวัย 33 ปีมาร่วมทัพ ส่วนผลงานกับยูเวนตุส โรนัลโดก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควร พอตลอด 3 ฤดูกาลที่อยู่ค้าแข่ง เจ้าตัวมีแชมป์ติดไม้ติดมือทุกปี พร้อมกับคว้าดาวซัลโวของเซเรียอาได้ 1 สมัย เมื่อซีซั่น 2020 ถึง 2021 และตลอดช่วงเวลา 3 ฤดูกาลกับทีมม้าลาย คริสเตียโน โรนัลโด ยิงประตูไปมากถึง 101 ลูก จากการลงเล่น 134 เกม และหากชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง PLAYMAKER และหากต้องการสนับสนุนเพิ่มเติม เพียงกดปุ่ม Super Thanks เพื่อ donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆ